But where we are today is where I wanna stay. Leave worries far away when you're here.
สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ เรามาจัดตู้งูเพิ่มอีกดีกว่า ไปซื้อขอนไม้มานะครับนี่ บ้านใหม่ของน้องงูนะครับ น้องเคอร์เลตน้องท่าทางจะหิวละแล้วก็จัดการทำความสะอาดเล็กน้อย นี่เป็นคราบของน้องเขานะครับน้องไม่ค่อยเลอะเทอะนะครับ ก็อึก็เก็บง่ายนะนี่ นี่นะครับอึน้องเล็กๆบ้านใหม่เลอะเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดก่อนนะ เป็นถ้วยใส่น้ำนะครับ น้องงูนี่เลี้ยงง่ายนะครับทุกคน แล้วก็ทำความสะอาด ให้เขามีอึมีฉี่อะไรแล้วก็ เราก็จะมีอุปกรณ์ของเราอยู่แล้วนั่นก็คือ เป็นวัสดุรองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะง่าย เรามาเติมน้ำให้น้องกัน กินน้ำเร็ว เคอร์เลต เคอร์เลต นี่กำลังสำรวจอุปกรณ์ใหม่อยู่นะ เดี๋ยวถ้าเขารู้ว่ามีน้ำแล้วเขาก็จะมากินตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะครับทุกคน แต่ว่ายังไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวจะต้องลองให้หนูตัวไซส์ใหญ่กว่านี้ เหมือนเห็นอึอยู่ตรงกลาง แต่เดี๋ยวให้น้องเขาสำรวจก่อน เราจะไม่ค่อยอยากกวนเขามากถ้าถ่ายให้ดูตอนกินได้เนี่ยจะแบบไม่เคยเห็นงูตัวไหนกินแบบนี้นะ เราเอาอาหารมาให้เขาแล้ว เขาจะยังไม่กินนะ เขาจะมองก่อน แล้วเราก็วางไว้ในถ้วยสีขาวเนี่ย เขาก็จะกินเองนะครับ เคยได้เป็นแบบนี้นะ นี่ อันนี้ก็เป็นอึ ให้น้องดูหน่อยว่ามีน้ำนะ ดูแล้วว่ามีน้ำ อ่ะ กินได้ นี่ทุกคน น้องหิวน้ำนะ น่ารักปะ ลองเลี้ยงดูได้นะครับทุกคน เด็กๆก็เลี้ยงได้นะ แต่ต้องเป็นงูไม่มีพิษนะครับ งูมีพิษก็จะอันตราย อาจ อาจจะอันตรายนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ลองเลี้ยงงูไม่มีพิษดูก่อน ค่อยๆเลี้ยงไป แล้วก็มาอัปเดตนิดนึง เดี๋ยวถ้าน้องโตกว่านี้เราจะขยายบ้านแล้วนะ จะซื้อบ้านให้ใหม่ อืม สงสัยจะหิวน้ำมากๆ เพราะว่าเราจะเติมน้ำให้เขาเรื่อยๆเลยนะ กินเยอะมาก กินอีกได้นะ เคอเรต เดี๋ยวเราจะลองให้อาหารนะว่าเขาจะกินหรือเปล่า กินไหมเคอเรต เคอเรตกินเรียบร้อยมากทุกคน น้องน่ารักมาก ดูดิทุกคน เลี้ยงงูต้องการแค่นี้เองนะครับ มีอาหาร มีที่พักให้เขา แล้วก็มีน้ำนะ แล้วก็วัสดุรองที่สามารถเก็บฉี่เก็บอึเขาได้ อิ่มไหมครับ เคอเรตเป็นตัวผู้นะทุกคน เดี๋ยวจะลองให้อีกตัวดูซิว่าอีกตัวจะกินไหม ถ้าเขาหิวเขาก็จะกินนะ แต่ลักษณะเหมือนจะแบบพอแล้วอะ อ่ะ ถ้าจะวางไว้ให้ ดูซิ ถ้าเขาอยากกินเขาก็จะกิน เลยไม่ได้เห็นช็อตตอนที่เขาแบบ กินเองเลยเนาะ เอาปะ วางไว้ตรงนี้นะ เหมือนจะอิ่มแล้วทุกคน ดูก่อน รู้สึกจะป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆ น้องหนู หาวไปหนึ่งแมตช์ กินป้ากินป้า ทุกคนมาลุ้นกัน เอาถ้วยไปล้างก่อน รู้สึกอายถ้วยเหลือเกิน เขาอิ่มแล้วทุกคน สองตัวก็พอละ วันนี้น่าจะพอ แสดงว่าจะต้องซื้อไซส์ที่ใหญ่ขึ้นให้เขาแล้วล่ะ กินสองตัวเลย รู้สึกเขาจะชอบนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็มาเปลี่ยนบ้าน แล้วก็ให้อาหารน้องงูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคน จะนำภาพน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ดูอีกนะครับ น่ารักไหมครับทุกคน น้องงูก็เป็นสัตว์ที่น่ารักเหมือนกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน เราก็จะลากันไปด้วยความน่ารักของน้องงูนะครับ บ๊ายบาย